หลังบ้านเขามีการเกลี่ย ไม่รู้เขาจะทำอะไร เห็นไหม เนี่ยเกลี่ยสว่างเลย ไม่รู้จะสร้างบ้านหรือทำคลอง แล้วก็ทำแค่นี้เองนะไม่ถึงบ้านเราหลังบ้าน ตัดต้นอะไรไปหมดแล้ว น่าจะปลูกสร้างเพิงอะไรหรือเปล่า หลังบ้านก็มีการก่อสร้างอะไรเพิ่มขึ้นเยอะเลย น่ากลัวมาก พวกบุกรุกใหม่